สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับสมาชิกในครอบครัวฟุตบอลของพวกเราด้วยนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับก็เอาชนะทีมเชลซีไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและเอซีมิลานนะครับที่ชนะนาโปลีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็มาตามนัดกันทั้งสองทีมเลยนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของพวกเรานะครับวันนี้นะครับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนำมาฝากกันเพื่อนอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะไปดูที่ศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับจากบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูนิซงแซงกิลุสนะครับจากเบลเยียมนะครับคู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านนะครับได้เปรียบหนึ่งช่วงตัวสำหรับคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เราจะไปดูฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของเจ้าบ้านนะครับ ห้าเกมหลังสุดของพวกเขารวมทุกรายการนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาทำผลงานไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาห้าเกมนะครับผม ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้ห้าเกมรวดนะครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับผม สำหรับฟอร์มและผลงาน ที่ผ่านมาของทีมเยือนอย่างยูนิซงแซงกิลุสนะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะสี่และเสมอหนึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับผมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปเสมอกับ เค เอ เกนนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ศักยภาพทีมโดยภาพรวมของพวกเขาจะดูแกร่งกว่าและประกอบกับฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่าแปดเกมหลังสุดของพวกเขานะครับสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาได้ทั้งแปดเกมรวดเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ จะได้กำลังกำลังใจจากแฟนบอลของพวกเขาแน่นอนนะครับและเสียงเชียร์นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมเยือนได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นสายสกอร์สูงก็สามารถเชียร์ได้นะครับกำแพงเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับกำแพงของสกอร์สูงนะครับสำหรับวันนี้ผมมองว่า คู่นี้ครับจะยิงกันเกินสามลูกขึ้นแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถเชียร์สกอร์สูงไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ เอส อาร์ ที ห้า นะครับผม สำหรับวันนี้ผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็ ขอสวัสดีนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ